สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผมอยู่กับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจวดครับ ในช่องทาง YouTube นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเสี่ยหนึ่งล้มต้นมะม่วงครับ โอ้โหดแท้ ถ่ายไม่ทันเลยเมื่อกี้ครับ ดันทีเดียวทั้งสามอ่ะสามกิ่งใหญ่ๆอ่ะ ล้มเลย โหดเกิน อืมเห็นว่ามันบอกว่าเจ็บบ่เป็นก็เฮ็ดมันคักเว้ยอืมเออ โอ้ เอาดูครับ จะทำอะไรอีก สายโหดพี่บูลนะครับ นี่ไม่ใช่สายล่องพี่บูลนะ เสี่ยหนึ่งสายโหดพี่บูลนะ ตอนนี้ก็โค่นต้นมะม่วงแล้ว เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเอาเอายังไง ดูเขาจะทำยังไงครับ มนุษย์บ้าพลังฮะ <laughs> อ้าวโหดแท้ครับ โอ้ย ลูกเพ่เดี๋ยวสายแตก โอ้ยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังบัดนี้พี่น้อง เอาเอาเอาโอ้ย เอาแล้วแต่เจ้าเสียดไปเอา เอาที่สบายใจเจ้าเอาเฮ้บเฮ้ยจ้ะเอาระวังเจ้าก็ต่อม่วงเอา เอาเบิ้งเฮ้ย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  เอาไผคอแข็งก็กันเอาเฮ้ย <laughs> เฮ้ยจ้ะเอาเอาเอาต่อมองกับบ่ยอมครับ ต่อมองกับบ่ยอม มึงบ่ยอมบ่เอา มึงบ่ยอมบ่มานี่ว่าซั่นว่าอืมเบิ่งเอาเบิ่งนี่ ว่าแล้วมึงอย่าเล่นกับพ่อมึงว่าซั่นว่า
พ่อเด้อบ่ห่วงเอาเอาแต่กบไปน่ะดอกก็พอ
โอ้เจ้าของเพิ่นจนตกใจเว้ย
สิเบิด
โอ้ยนี่ เจ้าของหน้าเราตกใจเลยพอเสี่ยหนึ่งเฮ็ดแบบนี้ โหดเกิน อืมพวกนั้นเอาออกอยู่บ่นั่น <laughs> เจ้าของหน้าจนย่านเด้อ ย่านย่านย่านกกม่วงบ่ยั่งเลยกันเป็นเฮ็ดจังซี่ย่านเสี่ยหนึ่งเอาออกเบิดครับพี่น้อง ต้องย่างเข้าไปบอกไว้ สายโหดเนาะ อืม อืม อ๋อต้นม่วงเอาออกต้นเดียว บาดนี้เอาเอาต้นนั้นออกมันบ่
บอกว่าพ่อเหรอครับพวกม่วง
บ่ไอ้นี่ไหมไอ้ต้นอันนี้ไหม
ครับครับ
ต้นอันล่างสองต้นเอาออกบ่ หรือต้นเดียว
ต้นเดียวกันเหรอครับนั่น
ต้นเดียวเนาะ
อีกต้นนึงมันไม่ดู
โอ้ต้นทั้งในดูบ่
กำลังใหญ่
อืม นี่ครับ ของแท้พี่น้องของแท้ แล้วแต่เจ้าเสียดไป โอ้ฮ้อนครับ ร้อนแบบไม่มีแดดนะครับ ร้อนแบบฟ้าครึมๆครับวันนี้ ตกวะเนาะเมื่อแรงตกวะเนาะ ทางฝั่งนี่บอกว่าตกโลดมีหมองอยู่ดีแล้วบัดนี้ ขันแม่น อืมขันขันแม่นคือยังอยู่คือคือยังอยู่กับสางนี่มึงสิตกมายังมึงสิตกมายัง
นอนโอ้ครับ
อืม
ถ้ามีมือแรงก็นอนอยู่พี่ก่อนถ้าผมมีงานต่อ
เออ ก็ถ้าเบิ้งนี่ละกันแม่นแล้วนี่ เพิ่นสิให้ย้ายไปลงน้ำปลาจอยเลยบ่ ไอ้โม่สิ เอาไปพุ่นเลยบ่นะ นี่ครับ โอ้
เดี๋ยวให้แล้วเลยว่าครับจะกินข้าว
ฮะ นี่แล้วเขาเจ้าก็สิเอาไซไปเที่ยวนี่ก็สิขึ้นไปกินข้าวมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวผมก็สิได้ไปเติมน้ำยาแอร์ก่อน หาเงินเติมน้ำยาแอร์ก่อนพี่น้องมื้อนี้ฮ้อน
บอกเขาจะขึ้นมาแจ้งทางนะนะ
ครับ ทำทางขึ้นครับ ทำทางขึ้นเพื่อจะได้ ไม่ต้องเอื้อมมือไกลครับรถดำก็จะได้ขึ้นไปยืนใกล้ๆ ขับโดยเสี่ยหนึ่งนะหนึ่งพิบูลสายล่อง จะคักบ่คักพี่น้อง เมื่อกี้นี่ดูว่าโหดไม่โหดเจ้าของนาจนเดินไปบอกว่า พี่พี่เอาต้นมะม่วงผมไว้เอาออกต้นเดียวพอเด้อ ก็จะเอาต้นอารางออกครับทีนี้ต้นอารางอาราง มามารอดูมารอชมกัน เดี๋ยวหนึ่งจะจัดการ ยังไงอันนี้เป็นขอบสระนะครับขอบสระ เขาจะรื้อขอบสระ เขาบอกว่าถ้าดินไม่พอยังไงก็มาเอาฝั่งนี้ครับนี่ ฝั่งต้นไม้เล็กนี่ อันนี้ก็ประดู่ใหญ่ครับนี่โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่แล้ว ไม้ประดู่นี่เป็นไม้เนื้อสวย นะครับเนื้อสวยไม้ประดู่ไม้ประดู่ไม้ มะค่าไม้ เอ่อ อะไรนะพยุง ไม้อะไรอีกอะ ไม้สักทองพวกนี้เนาะที่เป็นไม้เนื้อสวย ไม้ใหญ่ นี่ครับ กว่าจะปลูกได้ กว่าจะปลูกได้เป็นต้นไม้ที่โตใหญ่สวยงามนี่ เจอแมคโครจิ้มเข้าไปทีเดียวครับ กลายเป็นฟืนเลย มีหน้าไม่ว่าแต่ อ่า คนหรือสัตว์หรืออะไรถึงกลัวแมคโครครับ มันโหดอย่างนี้นี่เองพี่น้อง แมคโครนี่ อ่ะโอ้สายดันครับ สายดันเรามาแล้ว เสียงจักรจันทร์พี่น้องโอ้ห้อง จักรจันทร์ลิงเลไล ร้องระงมเลยครับ นี่ เพราะว่ามันต้องตีโค้งเนี่ยมันต้องตีโค้ง อ่าทำทำทำทางหน่อย เผื่อตีโค้งหน่อยเผื่อตีโค้งหน่อย เอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้ โหดเกิน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปยืนดูใกล้ๆ กับเสียหนึ่งขาโหดฮะ โอ้ต้นบักมี่ก็มีพี่น้อง สายโหดพี่บูล โอ้หมดแรงหมดแรง หมดแดงเกาะแข้งเกาะขา เกาะเสื้อเกาะผ้ามันก็กัดเราสิ โอ้โอ้ลูกเพ่โอ้ยโหดแท้วะ ปะโต โอ้ยตายตายตาย แสดงว่าแมคโครคันนี้นี่ทนไม้ทนมือแน่นอน โอ้ยหมดหมดหมด ทีนี้ก็เป็นฟืนครับ ให้เจ้าของนามาเอา เฮ้ยโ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 ยลูกพี่ ลูกพี่โอ้โหดแต่ว่า อะโธ่ ว้ายเจ้าของนาเพิ่นบอกว่าเอาไว้แน่ โอ้ตาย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 คุณ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปสูนในผู้ใดมาเลยอย่างนี้ ฮะ เจ้าคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ อืม เจ้าคือสูนบักมี่เพิ่นบักมี่เพิ่นนั่นน่ะบักมี่นั่นน่ะโอ้ยตายตายบักมี่ก็เจ้าหัวกัน เรียบร้อยเลยบักมี่สองหน่วยนั่นน่ะ เออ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 ว่าแล้วมดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะข้าเกาะเสื้อของข้ามันก็เลยกัดเอา <laughs> โอ้ยพี่น้องมดมดกัด โอ้ โหดอีหลีครับ โหดจน เออเออเออ เจ้าของนาต้องมาบอกเนาะ ทำไม ท่อไอ้น้ำมันเสี่ยหนึ่งมัน ถึงมีน้ำมันเครื่องออกขนาดนั้นครับ เนี่ยหยดปิ๊ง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 เลย นะ มันหยดเลยนะ หรือว่าน้ำแอร์ก็อยู่ตรงนู้นน้ำน้ำอะไรวะ ไม่ไหวครับอยู่ใกล้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวหันบุ้งกี้มาอันตรายเหยียบเราอีก ดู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 ทำอะไรอีกนะ เยี่ย เอา เห็นลงไปเจ้า ต้นบักนี้ <laughs> โอ้ย ตายตายบ่ยั่งหรอก มึงมีสองหน่วยนั่นยังบ่น้อน้อน้อ ฝั่งนี้ก็สายดันครับสายดัน สายดันครับฝั่งนี้ แอดน้อยร้อยโลครับ เปิดช่องมานี่ไม่ค่อยป้อนคลิปเลย แจ๋วลูกพี่แจ๋ว อืม อืม เชื่อกันพี่น้อง กลายเป็นคู่หูคู่ห้าเลยครับคู่นี่ คือกันดีขนาดเลยครับ นี่แหละครับคนเฮาต่อสิให้เป็น อยู่คนละหม่องละบอนต่างพ่อต่างแม่ ถ้าเฮามีความผูกพันกันมันก็ ก็อยู่น้ำกันได้สนุกสนานครับเป็นพี่เป็นน้องกันไปครับผม เฮาบ่จำเป็นต้องไปว่าคอย เจ้าว่าแม่นหมู่ข่อยเจ้าบ่ได้อยู่บ้านเดียวกันแล้วข่อยบ่ได้เด้บ่เกี่ยวกันครับพี่น้อง ขอแค่เฮามีความสุข ในการทำงานในการอยู่ร่วมกันครับแจ๋วเลย อืม อยู่อยู่ตรงไหนก็คนนะ <laughs> เอา เราก็มาดูเสี่ยหนึ่งพี่บูลสายล่องเราเหมือนเดิม หรือป่าได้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 ตีกระจกแต่ของแตกซะล่ะ โอ้ย อืม จักรจันทร์หลายแห้ง
ยังว่าไปหาแต่เอาไปขัวมาเลี้ยงเยี่ยมเราขาวเนาะ
เขาเจ้าครัวเขาเจ้าไปตำป่นด้วย
เราเราขาวจะปวดหน่อยเราบ่บ่ต้องตำปน
อ่า
เอาไก่เห็ดเข้มๆจังหน่อยเกี่ยมเราขาวว้าย
อืม
เออเรียบปากแล้วเรียบ
จัก จักรจันทร์ห้องครับ แตกสวดสวดเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาดูหนึ่งพี่บูลสายล่องตีป่าครับ
ตีเปล่าดินครับ
จักว่าโหดว่าโหดเนาะเจ้าของหน้าจนได้ย่างมาบอกขอไว้เด้อต้นไม้ข่อยว่าซั่นว่า
ตีเปล่าดินครับ
เนี่ย ลือขั้นสาครับผมลือคู่สะบ้านเฮาเอิ้นคู่สะครับ คู่สะเอา เข้ามาบ้านนี้ เอาบ่แม่นบ่
งาน
นึกว่าสิตักแล้ว
หาหาอยู่ ดึงเอาดิน
ฮะ บ่ต้องเบ็ดดอกเหียรถ
ดึงเบ็ดมาเอาเดี๋ยวสิปลาคอไหลเอาเบ็ดมาดึงเบ็ดไป
โมกะโมกะโมกะ โมกะโมกะ
เดี๋ยวหมอมาดึงเบ็ดอยู่เว้ยไล่ข้าข้าข้า
นี่ครับ สระ สระเก่าๆสระลึกๆอย่างเงี้ยปลาตัวใหญ่แน่นอนไม่ต้องกลัว อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสายโหด สายโหดครับสายโหด
ดึงเอาดินก่อนแล้ว
อืม อ่ะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ clearing เรียบร้อยครับทำที่ยืนแล้วแมคโคร นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม